ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าคดีสังหารนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่านะคะ ทางตำรวจก็ต้องตั้งแนวทางการสืบสวนใหม่ค่ะ หลังจากผล ดี เอ็น เอ ของนักท่องเที่ยวที่ออกมาไม่ตรงกับผู้ต้องสงสัย ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตตอนนี้เดินทางถึงไทยแล้วค่ะ พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบเปิดเผยถึงผลการตรวจ ดี เอ็น เอ และวัตถุพยานสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่ถูกสังหารที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบว่าในช่องคลอดและทวารหนักของหญิงสาวที่เสียชีวิตพบ ดี เอ็น เอ ลักษณะผสมซึ่งน่าจะเป็นของคนสองคนและจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่พบจากก้นบุหรี่สามมวนซึ่งตกอยู่ห่างจากจุดพบศพห้าสิบเมตรมวนแรกมีรอยลิปสติกมวนที่สองพบ ดี เอ็น เอ ผสมของคนสองคนและมวนที่สามพบ ดี เอ็น เอ ของชายอีกหนึ่งคนซึ่งยังไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยที่ควบคุมตัวไว้ทั้งหมดเจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนหลักฐานในที่เกิดเหตุและหลักฐานจากพยานแวดล้อมเพิ่มเติมขณะที่ญาติของนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตเดินทางมาถึงไทยแล้วและเข้าพบตำรวจเพื่อสอบถามเกี่ยวกับคดีส่วนนายคริสโตเฟอร์อลันแวร์ชาวอังกฤษเพื่อนชายของนายเดวิดที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับไปยังอังกฤษนั้นทางตำรวจไม่มีอำนาจควบคุมตัวหรือห้ามได้เพราะขณะนี้ยังไม่ใช่ผู้ต้องหาแต่หากท้ายที่สุดแล้วมีหลักฐานเชื่อมโยงที่พิสูจน์ได้ว่านายคริสโตเฟอร์มีส่วนร่วมในการก่อเหตุก็สามารถแจ้งความขออภัยค่ะก็สามารถแจ้งทางการอังกฤษให้ดำเนินการควบคุมตัวไว้เพื่อสอบสวนที่ประเทศอังกฤษได้ ด้านพลตำรวจโทปัญญามาเม่นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเปิดเผยว่าสั่งการให้ชุดปฏิบัติการที่เกาะเต่าขยายการสืบสวนวงกว้างออกไปอีกครอบคลุมทุกด้านทันทีหลังทราบผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จากศพผู้เสียชีวิตที่ไม่ตรงกันรวมทั้งไม่ตรงกับนายคริสโตเฟอร์และแรงงานชาวพม่าอีกหกคนขณะที่ชาวบ้านตำบลเกาะเต่ากว่าหนึ่งร้อยคนร่วมแต่งชุดดำทำบุญให้นักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตบริเวณหาดจปรโดยรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการจับคนร้ายได้โดยเร็วและเรียกความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะเต่าให้ดีขึ้น